คอลัมน์กาแฟดำ ปูตินเซเลนสกี้แลกหมัด กรณีเหตุก่อการร้ายมอสโก ตกลงใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายต่อโรงคอนเสิร์ตชานเมืองมอสโก ที่มีคนตายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ผ่านมา จนกลายเป็นเหตุการณ์ระดับโลก คอนเสิร์ตฮอลล์ยอดนิยมในกรุงมอสโกแห่งนี้ กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุเลวร้ายในตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม กลุ่มมือปืนสวมหน้ากาก พร้อมปืนไรเฟิลอัตโนมัติ เปิดฉากยิงใส่ฝูงชนในงานแสดงดนตรีร็อก คอนเสิร์ตฮอลล์ชื่อโคคัส ถูกถล่มโจมตีโดยมือปืน สี่ คน ที่กราดยิงใส่ผู้คนอย่างบ้าเลือด ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ กลุ่มรัฐอิสลามหรือ ไอ เอส ออกแถลงการอ้างความรับผิดชอบ ต่อมากลุ่ม ไอ เอส ออกคลิปผ่านโซเชียลมีเดีย อ้างว่าเป็นรูปที่มือปืนของตน เป็นคนถ่ายเอาไว้ขณะปฏิบัติการอันโหดเหี้ยมนั้น แต่ในคำปราศัยของประธานาธิบดีปูตินค่ำวันต่อมา มีการโยงไปถึงยูเครน ผู้นำรัสเซียบอกว่ามือปืนทั้งสี่ถูกจับได้ขณะพยายามจะหนีข้ามไปยูเครน และอ้างว่ายูเครนได้เปิดช่องทางไว้ช่วยเหลือการหลบหนีของมือปืนกลุ่มนี้ด้วย แต่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนออกมาโต้ว่าปูตินพยายามจะโยนบาปให้คนอื่นทั้งๆที่เป็นความผิดของตนเองอย่างปฏิเสธไม่ได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นสองสัปดาห์หลังจากสถานทูตตะวันตกเตือนถึงการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในกรุงมอสโกที่กำลังจะเกิดขึ้น พร้อมแนะนำให้ประชาชนของตนหลีกเลี่ยงการรวมตัวขนาดใหญ่ ในวันเดียวกันกับที่มีการเตือนนี้ออกมา หน่วยรักษาความปลอดภัยของรัสเซียประกาศว่าได้ขัดขวางการโจมตีสุเหร่ายิวแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม มีรายงานว่าชาวคาซัคสองคนถูกสังหารในการยิงต่อสู้กับหน่วยต่อต้านการก่อการร้าย ปูตินไม่เชื่อคำเตือนของตะวันตก ในคำปราศัยประจำปีต่อสายลับอาวุโสของรัสเซียเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม เขาบอกว่า ทั้งหมดนี้คล้ายกับการแบล็กเมล และเป็นความตั้งใจที่จะข่มขู่และทำให้สังคมของเราไม่มั่นคง เป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะมีการเลือกตั้งที่ต่อมามีผลให้ปูตินกลับมาดำรงตำแหน่งสูงสุดของประเทศอีก หก ปี ปูตินอาจคิดว่าคำเตือนเรื่องก่อการร้ายในมอสโกของอเมริกาน่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศที่ไม่ปกติให้กับคนรัสเซียก่อนจะมีการเลือกตั้ง แต่เมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้น ปูตินจะชี้แจงย้อนหลังก็คงจะไร้ผล โครคัสซิตี้เป็นย่านทันสมัย อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือชานเมืองมอสโกที่ประกอบด้วยร้านค้าปลีกและความบันเทิงสุดหรู อีกทั้งเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป ซึ่งมีสถานีรถไฟใต้ดินเป็นของตัวเอง ที่นี่เป็นที่จัดแสดงคอนเสิร์ตของกลุ่มใหญ่ๆเป็นประจำ เช่นพิกดิก นักดนตรีร็อกรุ่นเก่า ซึ่งมีกำหนดแสดงในคืนวันศุกร์ สถานที่จัดแสดงแห่งนี้มีความโดดเด่นด้วยเหตุผลอื่นด้วย เพราะเจ้าของคืออารัส อากาลารอฟ ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รัสเซียอาซารี ซึ่งมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับปูติน รายงานบางสื่อระบุว่าอากาลารอฟเป็นคนเชื่อมต่อระหว่างเครมลินและโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงการเลือกตั้งปี สองพันสิบหก คำถามใหญ่ตอนนี้ก็คือ ใครบ้างที่อาจอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้ เป้าแรกก็คงจะเป็นกลุ่ม ไอ ซี เค ที่ประกาศอ้างความรับผิดชอบค่อนข้างรวดเร็ว แต่นักวิเคราะห์หลายสำนักก็บอกว่ายังมีกลุ่มผู้เข้าข่ายสงสัยได้เช่นกัน ต้องไม่ลืมว่าสงครามที่ยืดเยื้อมาสองปีในยูเครนได้ก่อให้เกิดศัตรูรายใหม่สำหรับรัสเซีย ทหารรัสเซียที่กลับจากสมรภูมิในยูเครนมาพร้อมอาวุธที่หลุดเข้าไปในแวดวงต่างๆมากขึ้น อีกทั้งยังเกิดขบวนการชาตินิยมหัวรุนแรงและระบบศาลเตี้ยที่มีอิทธิพลกว้างขวางขึ้น มิหนำซ้ำ รัสเซียยังพัวพันกับความขัดแย้งนองเลือดภายในเชชเนียและดาเกสถาน เพิ่มความเสี่ยงให้กับรัสเซียที่ตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายอิสลามิสจากหลากหลายแนวมาเป็นเวลานาน รัสเซียเข้าไปแทรกแซงกิจการในซีเรีย เพราะปูตินสนับสนุนรัฐบาลอันอัสซาดที่นั่น ยูเคปฏิเสธทันควันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีครั้งนี้ รัฐบาลยูเครนกังวลว่าเครมลินอาจพยายามสร้างเหตุการณ์ก่อการร้ายประเภทนี้ เพื่อใช้เป็นอาวุธในการหาข้ออ้าง เพื่อยกระดับการถล่มโจมตียูเครน แต่ไม่ว่าจะสรุปอย่างไร ปูตินก็พยายามจะดึงยูเครนเข้ามาเกี่ยวข้องจนได้ ส่วนกลุ่มรัฐอิสลามโคราซาน หรือ ไอ ซี เค ที่อ้างความรับผิดชอบนั้น มีประวัติที่น่าศึกษาไม่น้อย โคราซานเป็นชื่อเก่าที่ใช้เรียกภูมิภาคนี้ ซึ่งรวมถึงบางส่วนของอิหร่าน เติร์กเมนิสถาน และอัฟกานิสถาน กลุ่มนี้ถือกำเนิดขึ้นในอัฟกานิสถานตะวันออกเมื่อปลายปี สองพันสิบสี่ และสร้างชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในเรื่องความโหดร้ายแบบสุดโต่ง ไอ ซี เค เป็นส่วนหนึ่งในเครือข่ายระดับภูมิภาคที่แข่งขันมากที่สุดของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือ ไอซิส แต่จำนวนสมาชิกของกลุ่มนี้ลดลงนับตั้งแต่จุดสูงสุดประมาณปี สองพันสิบแปด เพราะกองกำลังตอลิบันและกองกำลังสหรัฐโหมสกัดกั้นจนเกิดความสูญเสียอย่างหนัก ไอ ซี เค มีประวัติการโจมตีเป้าหมายหลายอย่าง รวมถึงต่อมัสยิดทั้งในและนอกอัฟกานิสถาน เมื่อต้นปีที่ผ่านมาสหรัฐดักฟังได้ถึงการสื่อสารที่ยืนยันว่ากลุ่มนี้ก่อเหตุระเบิดสองครั้งในอิหร่าน ฆ่าชีวิตผู้คนไปเกือบ หนึ่งร้อย คน ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง กลุ่มติดอาวุธ ไอ ซี เค ออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่สถานทูตรัสเซียในกรุงคาบูล กลุ่มนี้ยังเป็นผู้รับผิดชอบต่อเหตุโจมตีสนามบินนานาชาติในกรุงคาบูลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้ทหารรัสเซียเสียชีวิต สิบสาม นาย และพลเรือนอีกจำนวนมากระหว่างการอพยพของสหรัฐออกจากประเทศที่ค่อนข้างวุ่นวาย ไอ ซี เค จับจ้องไปที่รัสเซียในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา โดยมักวิพากษ์วิจารณ์ปูตินว่ามีนโยบายต่อต้านคนมุสลิมอย่างต่อเนื่อง สรุปว่าหากปูตินไม่สามารถจะพิสูจน์ว่ายูเครนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุร้ายครั้งนี้ ก็ต้องยอมรับทฤษฎีว่า ไอ เอส อยู่เบื้องหลังจริง ซึ่งก็สะท้อนว่าการบริหารประเทศอีก หก ปีของปูติน จะเต็มไปด้วยขวากหนามทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ อีกทั้งยังไม่รู้ว่าสงครามยูเครนจะยุติได้เมื่อใด เพิ่มความเสี่ยงให้กับรัสเซียทั้งประเทศอย่างเห็นได้ชัดขึ้นทุกวัน